อปอก็รู้สึกว่าเออผิวหน้ากระจ่างใสขึ้นนะคะ อย่างพวกรอยสิวรอยดำต่างๆเนี่ยเขาก็จางลง สวัสดีค่ะ พอพูดถึงน้ำมันหอมระเหย หลายๆคนก็จะนึกถึงกลิ่นกลิ่นนี้เลย ลาเวนเดอร์ ลาเวนเดอร์เนี่ยเป็นที่นิยมมากๆและบอกเลยค่ะว่าลาเวนเดอร์เนี่ยเป็นจุดกำเนิดเป็นต้นกำเนิดของน้ำมันหอมระเหยเลย โดยการค้นพบของมองซิเออร์เลเน่ มองซิเออร์เลเน่ท่านนี้นะคะถูกขนานนามได้ว่าเป็น Father of Aromatherapy โดเทล่านะคะได้คัดสรรนะคะสายพันธุ์ที่ดีที่สุด Lavandula angustifolia จากประเทศบัลแกเรียและฝรั่งเศสตอนใต้ เพราะสายพันธุ์นี้นะคะและแหล่งเพาะปลูกที่เนี่ยเนี่ยให้สารประกอบหรือองค์ประกอบทางเคมีที่เข้มข้นมากๆนะคะ และทำให้ได้รับมาตรฐานนะคะระดับโกเลย และมาตรฐานนี้นะคะเราก็สามารถจะเอาไปใช้ดูแลผู้ป่วยนะคะที่โรงพยาบาลในประเทศอเมริกาได้นะคะ กลิ่นของลาเวนเดอร์นะจะเป็นกลิ่นในแนวของดอกไม้เป็น floral นะคะ มีความหอมหวานละมุนนะคะ และมีความแบบแป้งๆนะคะ ก็กลิ่นนี้จะทำให้เรารู้สึกสงบนะคะ แล้วก็เป็นการปลอบประโลมนะคะ คือทาตรงไหนเขาก็ปลอบประโลมตรงนั้นนะคะ อย่างทาลงบนผิวเขาก็ช่วยปลอบประโลมผิวนะคะ และในประเทศไทยค่ะ ถูกขึ้นทะเบียนนะคะ เป็นเครื่องสำอางนะคะ ใช้สำหรับทาผิว และมีตัว เอ็ม ด้วยนะคะ เราสามารถจะใช้ทาโดยตรงกับผิวได้เลยนะคะ ก็แต่ถ้าเพื่อนๆที่มีผิวที่เซนซิทีฟนะคะ หรือว่าการใช้กับเด็กๆเนี่ย ปอก็แนะนำเลยค่ะว่าให้เจือจางกับน้ำมันมะพร้าวหรือ Fractionated Coconut Oil ก่อน และที่ต่างประเทศนะคะ มีการใช้กันอย่างแพร่หลายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการหยดใส่เครื่องกระจายกลิ่นนะคะ การทาก็อาจจะทาใส่ ผสมกับโลชั่นนะคะ ทาตัวนะคะ ก่อนนอนก็ได้ อันนี้ก็จะทำให้เรารู้สึกเวลาที่เราได้กลิ่นแล้วเราก็จะรู้สึกผ่อนคลายและลาเวนเดอร์เนี่ยมีขึ้นชื่อเลยค่ะ ในเรื่องการผ่อนคลายและช่วยทำให้หลับสบายนะคะ และอีกข้อหนึ่งก็คือที่ใช้กันอย่างแพร่หลายเลยก็คือการรับประทานค่ะ การรับประทานเนี่ยในที่ต่างประเทศอย่างที่เรารู้ๆกันอยู่เนาะว่าหลายๆคนก็อาจจะชอบจิบชาจากดอกลาเวนเดอร์นะคะ เพราะการที่เราจิบนะคะ หรือว่าการรับประทานเนี่ยเขาจะไปช่วยผ่อนคลายในระบบข้างในนะคะ ในตัวเราเลยนะคะ อย่างเวลาที่เราอาจจะนอนไม่หลับเพราะว่าจริงๆแล้วร่างกายเราอะอยากจะนอนแล้วแต่ว่า ความคิดหรือว่าประสาทอะไรอย่างเงี้ยยังตื่นตัวอยู่นะคะ เวลาที่รับประทานลาเวนเดอร์ที่หยดใส่แคปซูลเข้าไปอะค่ะ เขาจะไปทำงานกับข้างในของเรานะคะ ก็จะไปทำให้ประสาทเนี่ยผ่อนคลาย พอเวลาผ่อนคลายแล้วก็จะทำให้เรารู้สึกหลับสบายนะคะ อันนี้ก็จะ เป็นการใช้ที่อย่างแพร่หลายเลย โดยส่วนตัวของปอเองอ่ะปอก็จะหยดใส่เครื่องกระจายกลิ่นบ้างนะคะ แต่ว่าปอก็จะเน้นหนักๆเลยนะคะ ในการใช้แบบทานะคะ ก็จะทาที่บริเวณผิวหน้านะคะ ก็อาจจะไปผสมกับมอยเจอไรเซอร์นะคะ ที่มีอยู่แล้วก็ใช้ทานะคะ หรือปอก็เคยทดลองนะคะ ในการใช้ลาเวนเดอร์กับใช้อีกกลิ่นหนึ่งก็คือ frankincense นะคะ ก็ปอจะใช้เป็นแบบ touch เนอะที่เขาเจือจางกับน้ำมันมะพร้าวมาแล้วนะคะ ตอนนั้นปอได้ทำการทดลองหนึ่งอาทิตย์นะคะ โดยที่ไม่ใช้อะไรเลยนะคะ ใช้สองตัวนี้นะคะ ในการทาผิวหน้านะคะ แล้วก็ผลก็ออกมาว่าเออปอก็รู้สึกว่าเออผิวหน้ากระจ่างใสขึ้นนะคะ อย่างพวกรอยสิวรอยดำต่างๆเนี่ยเขาก็จางลงนะคะ และทำให้รู้สึกหลับสบายมากๆเลยค่ะ คือแบบผ่อนคลายเพราะเราได้กลิ่นกลิ่นอยู่บนหน้าของเราเนี่ยค่ะ และอย่างของปอเองปอก็ทำครัวนะคะ ก็จะมีอุบัติเหตุเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันกระเด็นนะคะ หรือว่ามีดบาดนะคะ ปอก็จะคว้าลาเวนเดอร์เลยค่ะมาหยดนะคะ เพื่อดูแลรักษาให้เขาสมานผิวกันได้อย่างดีเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นวิธีการใช้ง่ายๆนะคะสำหรับองค์ประกอบทางเคมีของลาเวนเดอร์นะคะ จะมี linalyl acetate linalool และ ocimene นะคะ linalyl acetate กับ linalool นะคะ ก็จะทำให้รู้สึกผ่อนคลายนะคะ แล้วก็เป็นการทำความสะอาดผิว และเวลาที่รับประทานเนี่ยจะช่วยไปผ่อนคลายถึงระบบลึกข้างในถึงระบบประสาทนะคะ ช่วยทำให้ระบบประสาทเนี่ยสมดุลนะคะ แล้วก็ ocimene นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการทำความสะอาดค่ะ เวลาที่เราทาบนผิวหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะไปช่วยทำความสะอาดตรงนั้นนะคะ หวังว่าเพื่อนๆนะคะน่าจะได้รับประโยชน์ในคลิปนี้นะคะ และฝากเป็นกำลังใจให้ปอด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ และขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการใช้ลาเวนเดอร์ค่ะ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปค่ะ บ๊ายบาย